นี่คือทดสอบนะครับสำหรับอาทิตย์ที่ สอง ถ้าตอบไม่ทัน ไม่ถูก ออกเสียงไม่ถูก ต้องกลับไปดูวิดีโอจากวันนั้นนะครับ พร้อมไหมครับ เริ่มจาก day eight นะครับ ช่างพูดช่างคุย Talkative ถนนอันตราย A dangerous road. น่าตกใจ Shocking ไม่ใช่ shocked shocking. Day nine เห็นแก่ตัว Selfish. อ่อนกว่า Weaker. Day ten คล้ายกัน Similar. ฉลาดที่สุด The smartest. Day eleven ถูกกฎหมาย Legal. มีความสามารถขึ้นมาก Much more capable. Day twelve พวกคุณกระปรี้กระเปร่า You're energetic. ผ้าพันคอของเรา Our scarf. Day thirteen สีม่วงเข้ม Dark purple. เข็มขัดเหล่านี้สีน้ำตาล These belts are brown. ถ้าตอบถูกเก่งมากเลยครับ Well done. Excellent. You are doing good. พักได้แล้วนะครับ ถ้าตอบไม่ถูกต้องไปฝึกอีก ถ้าเสร็จแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย.